สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้ามาสู่คอร์ส TikTok Shop นะครับ ในวิดีโอ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคอร์สนี้เนี่ยมันแยกออกจาก TikTok Ad นะ TikTok Ad ก็คือเป็นการลงโฆษณานะครับ บนตัว TikTok Business นะครับ แต่คราวนี้ตอนนี้ TikTok ประเทศไทยเนี่ยเขาได้ทำการเปิดฟีเจอร์ใหม่นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า TikTok Shop อารมณ์คล้ายๆกับเหมือนพวก Lazada Seller เหมือนพวก Line My Shop เหมือนกับ Shopee อะไรประมาณนี้ครับ ให้เราเอาของไปขายบน TikTok ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งเปิดตัวกันมาเลยเมื่อไม่กี่วันแล้วผมก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอ อี พี นี้เรามาลองสมัครกันดูครับ ว่ามันยากง่ายแค่ไหนมันต้องใช้อะไรในการสมัครบ้างนะครับ ก็ อี พี หนึ่ง เริ่มจากการสมัครก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปแล้วก็มาพรีวิวให้ดูนะครับ อัพคร่าวๆก่อนแล้วกันถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ มาเริ่มลงสนามจริงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกส่วนก่อนนะครับ อันนี้คือ TikTok ธรรมดาที่เราเล่นกันในมือถือนะครับ อันนี้ผมเปิดบนเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ อันนี้ก็เป็น TikTok ร้านหลงมาคาเฟ่เนาะนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับพวก TikTok Business นะ ซึ่ง Business ก็จะเป็นบัญชีที่เอาไว้ยิง ad นะครับ คล้ายๆกับเหมือนพวกแฟนเพจ ซึ่งไอ้พวกแฟนเพจเนี่ยสามารถเชื่อมโยงมาที่บัญชีส่วนตัวแบบนี้แล้วเอาคลิปในบัญชีส่วนตัวเนี่ยไปยิงได้นั่นเองในส่วนของ TikTok Shop นะครับ อ่ะ เบื้องต้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่ Google ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็พิมพ์คำว่า TikTok Shop เราก็จะเจอนะครับ เป็นโฆษณานี่แหละ เขียนว่า seller th dot tiktok dot co dot com นั่นเองนะครับ หรือจะเป็น seller tiktok dot com แบบนี้ก็ได้นะครับ เข้ามาปุ๊บหน้าแรกเราก็เข้ามาเลือกเลยว่าเราเป็นผู้ขายที่อยู่ในประเทศไทยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเพิ่งทำการเปิดตัวTikTok Shop อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ปรบมือเลย ปรบมือเฮ่เลย <laughs> อ่ะ อันนี้คือผมได้ทำการสมัครแล้วก็ล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล็อกเอาท์ออกให้ดูก่อนแล้วกันนะว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าจะสมัครเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้นะ อ่ะ ลงทะเบียนก่อนแล้วกัน อันนี้คือหน้าตาลงทะเบียนนะครับ เบื้องต้นคือสามารถเชื่อมกับบัญชี TikTok ให้ได้เลยนะครับ คือถ้าเกิดเราใช้บัญชีนี้อยู่เราก็เชื่อมกับบัญชี TikTok ได้เลย หรือถ้าบางคนไม่มีบัญชี TikTok มีแต่บัญชีที่เป็นพวก Business Account ที่เอาไว้ลงโฆษณา ก็ลงทะเบียนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมใช้เอ่อ Business Account ที่เป็น TikTok Business เนี่ยลงทะเบียนเข้าไปนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนหรือจะสมัครขึ้นมาใหม่ก็ได้ตามนี้เลย ก็สมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเข้าด้วยอีเมลให้ดูแล้วกัน อ่ะ อันนี้คือผมใช้ตัว TikTok Business นะครับ ในการลงทะเบียนเข้ามา เข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย อ่ะจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ให้เล่นประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวพวกฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเราค่อยไปเล่นกันแล้วกันในวิดีโอ อี พี ถัดไปนะครับ เพราะว่า ถ้ายังไม่ได้อัปโหลดเอกสารนะครับ จะทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเริ่มขายอย่างแรกก็คือต้องมีเอกสารก่อน เอกสารนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะลงทะเบียนในนามบริษัท หรือเราจะลงทะเบียนในนามธุรกิจส่วนตัว ถ้าธุรกิจส่วนตัวก็ใช้เป็นสำเนาบัตร ถ้าเป็นบริษัทก็จะเป็นพวกหนังสือรับรองนะครับ เดี๋ยวผมลงบริษัทให้ดูก่อนนะครับ ถ้าบริษัทผ่านก็ใช้บริษัทแล้วกัน ผมจะใช้เป็นชื่อร้านว่าเจนีช็อปแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลงมากับเจนีเป็นเครือเดียวกันเนาะ แล้วก็ผมจะอัปโหลดเอกสารลงไปนะครับ เอกสารจะจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ เนี่ยอันนี้คือเอกสาร นี่หน้าตาเอกสาร นะครับ ก็เอ่อถ้าเป็นบริษัทเนี่ยก็จะมีสองอย่างเนาะก็คือเอกสารแบบนี้ที่ออกจากกรมพัฒน์แล้วก็จะเป็นพวกหนังสือรับรองแต่หนังสือรับรองมันต้องไปของไงเดี๋ยวผมลองดูแบบนี้ก่อนถ้าผ่านอันนี้ก็คือจบแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็เดี๋ยวลงทะเบียนในนามบุคคลก็ได้ครับแต่ผมเชื่อเพื่อนๆอ่ะคงลงในนามบุคคลอยู่แล้วแหละแต่อันนี้ถ้าเกิดเผื่อมันขายได้ผมก็รายได้ก็เข้าบริษัทไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาเรื่องภาษีเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแก้พวกชื่อบริษัทนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เขาใช้ เอ ไอ ในการจับนะแต่เขาพิมพ์ชื่อเจนีผิด นะครับเจนีต้องเป็นเลขเจ็ดนะครับ อ่าประมาณนี้เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอันนี้เขาก็ดึงมาจากรูปให้เราเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ลองกด อ่า ถัดไปดูนะครับ หรือกดส่งนะ อ่าเขาก็จะให้เราตรวจสอบก่อนประเภทธุรกิจชื่อร้าน เจ เอ็น อี อี Shop นะครับ แล้วก็จะเป็นบริษัทเจนีของฝากเมืองเพชรบุรีจำกัดหมายเลขจดทะเบียนอันนี้เป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับของบริษัท อ่ะโอเคยืนยัน ยืนยันแล้วนะครับที่เหลือก็จะต้องรอดำเนินการนะเขาบอกว่าเอกสารของคุณอยู่ในการตรวจสอบขณะนี้ผู้ซื้อจะมองเห็นผลิตภัณฑ์ได้ก็ต่อเมื่อคุณผ่านการยืนยันแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการป้อนเลขประจำตัวผู้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับฉันไม่ต้องการฟีเจอร์การออกใบแจ้งหนี้นะครับถ้าเกิดว่าเอ่อต้องบอกงี้ก่อนนะตามกฎหมายเรื่องภาษีเนี่ยถ้ารายได้ไม่เกินล้านแปดเนี่ยเรายังไม่ต้องจดปภสองศูนย์นะครับหรือว่าไอตัว แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดรายได้เกินแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีใบที่เขาเรียกว่าปภสองศูนย์เนาะเราก็เลือกแล้วกันว่าเราจะออกใบกำกับภาษีไหมจะออกหรือไม่ออกอ่าผมเลือกไม่ออกก่อนแล้วกันนะครับ ดำเนินการต่อโดยไม่มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีหรือไม่ หรือฉันต้องการใช้ฟีเจอร์นี้ออกใบแจ้งหนี้และรายการภาษีของศูนย์ขายนะครับ อ่าแล้วก็ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีแต่ถ้าเกิดเราไม่มีอ่าเราก็เลือกไม่มีนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ถัดมา ที่เราจะต้องทำก็คือ เราก็จะมาเพิ่มสินค้าแล้วกัน สรุปแล้ว อี พี นี้น่าจะได้ลองลงสินค้าเลยนะครับก็คือเราก็ทำตามขั้นตอนของเขาเลยแต่ว่าเดี๋ยวสินค้าเนี่ยมันจะยังไม่โชว์นะมันต้องรอเขาตรวจสอบก่อนเดี๋ยวพอเขาตรวจสอบผ่านปุ๊บเนี่ยสินค้าชิ้นแรกของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มโชว์นะครับมาตั้งค่าร้านค้าของคุณก่อนเพิ่มผลิตภัณฑ์กันเถอะนะครับ บุคคลในการติดต่อนะครับ อ่าเจ้าหน้าที่แล้วกัน เบอร์นะครับเบอร์อะไรดีเอาผมเอาเป็นเบอร์ส่วนตัวแล้วกันนะครับ เบอร์ร้านนั่นแหละ ที่อยู่ของคลังสินค้าในการรับสินค้า ร้านเจนี ของ ฝาก เมืองเพชรบุรีนะครับ หนึ่งทับหนึ่ง นี่ไงครับเจอแล้ว คือผมไม่แน่ใจว่าเขาไปโคกับแบบว่าพวก Google ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าร้านพวกนี้ผมปักหมุดอยู่แล้วนะครับ เราก็ป้อนรหัสไปรษณีย์ลงไปนะครับเจ็ดหกหนึ่งสามศูนย์นะครับจริงๆแค่คลิกมันก็รู้แล้วท่ายางนะครับ โอเคอ่ะเริ่มต้นเลยครับ โปรดเลือกที่อยู่ แล้วก่อนนะทำไมถึงเลือกที่อยู่ไม่ได้ อ่ะโอเคใส่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขึ้นมาอยู่อันเดียวกันตั้งค่าเป็นการที่อยู่ส่งคืนนะครับโอเค ตึมลงไปครับ เรียบร้อยครับอ่ะคราวนี้มาเพิ่มสินค้าตัวที่หนึ่งกันก่อนแล้วกัน เอ่อเบื้องต้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเอารูปก่อนนะครับ ยังไม่มีรูปสินค้าเลยก็อย่างที่บอกว่าอันนี้คือมันเพิ่งเปิดตัวนะครับแล้วผมเองก็ มาทำให้ดูกันแบบสดๆเลยนะว่าเฮ้ยมันสมัครแบบไหนยังไงคือผมก็เอาเอกสารที่มีอยู่นะตอนนี้เอามาลงให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวลองหารูปสินค้าสวยๆหน่อยแล้วกัน อ่ะลองได้มาสักรูปหนึ่งแล้วหมึกแก้วเสียบไม้ หนึ่งแพ็ควงเล็บห้าไม้ หมวดหมู่อะไรดีครับ ดูซิ หมวดหมู่ มีของทานเล่นไหมครับมีอาหารเครื่องดื่มนะครับอาหารสำเร็จรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ของอบเหรอ ส่วนใหญ่ถ้าอาหารสำเร็จรูปมันจะเป็นแบบนี้อาหารกระป๋องหม้อไฟกึ่งสำเร็จรูป ผมลงอยู่ใน บะหมี่แล้วกันเพราะว่ามันไม่มีเป็นอาหารทะเลเนาะ มีไหมอะมันก็มีแค่เนี้ย ขนมนะครับหรือลงเป็นขนมดี ขนมอบแห้งแล้วกัน อ่ะขนมอบแห้งนะครับ อ๋อมีแบรนด์แล้วด้วยตอนนี้ก็มีบางคนที่เขามาลงขายแล้วเนี่ยเห็นไหมเพียบเลยแต่ยังไม่ได้รับอนุญาตเราเพิ่มแบรนด์ใหม่เข้าไปนะครับ โอ้ต้องมีใบรับรองเครื่องหมายการค้าเว้ย เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าของเครื่องหมายการค้า อ๋อต้องยืนยันเอกสารก่อนครับถ้างั้นตอนนี้เรายังเลือกแบรนด์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเอกสารเรายังไม่ผ่านนะ เรายังเพิ่มแบรนด์ไม่ได้แต่ว่าจริงๆของบริษัทเจนีเนี่ยผมมีเครื่องหมายการค้าอยู่จดทะเบียนขออนุญาตไปหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันผ่านแล้วเดี๋ยวใน อี พี ถัดไปมาทำให้ดูแล้วกันนะ อ่ะคราวนี้ก็เพิ่มรูปสินค้าลงไปครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมมีรูปอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้ไปหารูปมาคร่าวๆแล้ว อ่านี่ครับรูปสินค้า ค่อยๆจัดเรียงรูปไปครับ แล้วก็อธิบายนะครับเดี๋ยวผมไปดูที่แฟนเพจนิดนึง เราสามารถก๊อปพวกนี้มาลงได้ไหม ก็จะได้ไม่ต้องแบบมานั่งเขียนอะไรมากมายเนาะ ก๊อปมาลงแม่งเลย คือก็จะมีเป็นพวกเรทราคาที่ผมทำไว้อยู่แล้วครับ อ่ะเอามาวางครับ รู้สึกจะแนบรูปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองแนบรูปสักรูปหนึ่งแล้วกัน เนี่ยเขาก็ดึงรูปมาให้ได้นะครับ เสร็จแล้วถ้ามีวิดีโอจะใส่วิดีโอไปไหมไม่ใส่แล้วกัน ข้อมูลการขายนะครับ ก็จะมี หมึก แก้วเสียบไม้ หนึ่งแพ็ค หนึ่งแพ็คนะครับ เขาให้ใส่ได้แค่นี้ ก็เสร็จเขียนว่าหมึกแก้วเสียบไม้แล้วกันแล้วเราก็กดเพิ่มภาพแล้วกัน หมึกแก้วเสียบไม้ จะมีตัวเลือกไหมครับ จะเป็นแบบกีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแบบถ้าเป็นพวกเสื้อผ้ากางเกงก็จะเป็นขาสั้นขายาวอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ของผมไม่มีตัวเลือกเนาะก็เป็นแค่หมึกแก้วเสียบไม้แล้วกัน ขนส่งนะครับน้ำหนักของสินค้าหรอน่าจะประมาณ ศูนย์จุดสาม กรัมนะ น้ำหนักพัสดุควรมากกว่า ศูนย์ ศูนย์ กิโล อ่ะสามกรัมแล้วกัน <laughs> อ๋ออันนี้เขาตีเป็นกรัมให้อยู่แล้วมันมีเป็นกรัมกับกิโลนะครับ เอ่อความกว้าง ของชนิดผลิตภัณฑ์อันนี้ไม่บังคับนะครับไม่ใส่แล้วกัน ระยะเวลา ในการประกันเราประกันหนึ่งวีคแล้วกันโอ้โหอันนี้เขาจริงๆเขาเขาบอกว่าไม่บังคับนะแต่ว่าเราประกันไปก่อนก็ดีนะครับ นโยบายในการประกันนะครับ ไม่มีนะครับ จะเก็บปลายทางไหมอ่ะถ้าเก็บปลายทางก็กดเปิดนะ เสร็จแล้วกดเผยแพร่ครับ มีอะไรที่ยังไม่ได้ใส่อ๋อแบรนด์ยังไม่ได้ใส่ เลือกเป็นแบบไม่มีแบรนด์ไปก่อนนะครับ ถ้าเบื้องต้น แล้วก็กดเพิ่มตัวเลือกนะครับ เอาเป็นหมึกเสียบไม้ อ่า ผมใช้แบบนี้นะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นหมึกแก้ว แล้วก็เพิ่มตัวเลือกเป็นปลาแดงนะครับ สินค้าหนึ่งตัวสามารถลงได้หลายอย่างเลย อ่า สมมติหมึกแก้วใช้รูปนี้ แล้วก็ปลาแดงใช้รูปนี้ อ่า เสร็จแล้วเราแก้ข้างบนครับ อาหาร เอ่อ หมึกเสียบไม้แล้วกัน หมึกเสียบไม้หนึ่งแพ็ค ห้าถึงเจ็ดไม้ อ่า แบบนี้ครับ เราจะได้ขายได้หลายอย่างหน่อย เสร็จแล้ว อ่ะ ลองดูครับ ครบหมดหรือยัง ความกว้าง ความยาว ความสูงนะครับ ไม่ใส่ได้นะครับ เสร็จแล้วกดเผยแพร่ ราคาปลีกก็ สามสิบห้า บาท ปลาแดงก็ สามสิบห้า บาทนะครับ ปริมาณ หนึ่งพัน เอส เค ยู เป็น เจ เอ็น อี อี ศูนย์ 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 หนึ่ง แล้วก็ เจ เอ็น อี อี ศูนย์ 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 สอง เอส เค ยู ก็เป็นคล้ายๆกับเหมือนว่าเป็นหน่วยให้จำง่ายๆครับของสินค้านั้นๆ แต่ว่าเขาจำเป็นแบบว่าเป็นเป็นรหัสอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้เรียกหมึกแก้วหรือปลาแดงนะครับ อันนี้ในเชิงของคนที่เขาทำสต็อกนะ อ่ะ ถ้าครบแล้วนะครับ ก็กดเผยแพร่ดูครับ อันนี้ผมลงให้ดูแบบว่าไปพร้อมกับเพื่อนๆ คือผมก็เพิ่งสมัครนี่เลยนะ แล้วก็อัดคลิปไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยตอนนี้เราได้ลงสินค้าไปแล้วนะครับ หนึ่งอย่าง <laughs> เอ่อ มีการให้ขนมคะแนนด้วยไว้เครื่องมือในการจดจำอันนี้สำหรับคนที่ต้องการเพิ่มสินค้าจำนวนมากนะ เอาเป็นว่านะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววิดีโอ อี พี นี้เนี่ยก็จะจบเท่านี้ก่อน เพราะว่ามันยังมีหลายอย่างที่เราต้องรอให้บัญชีอนุมัติก่อนนะครับ อย่างเช่นพวกบัญชีธนาคารเนี้ย พวกการเงินเนี้ยนะครับ เดี๋ยวรอให้บัญชีอนุมัติก่อน แล้วเดี๋ยวก็มาลองขายกันจริงๆเลยนะครับ อันนี้คือผมก็ลงให้ดูคร่าวๆเลยนะครับ ในวิดีโอ อี พี ที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับ อี พี นี้ได้รู้เรื่องอะไรบ้างครับ อี พี นี้ได้รู้เรื่องเอกสาร แล้วก็ได้รู้เรื่องการสมัคร แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องการลงสินค้านะครับ อันแรกเลย อ่ะ คราวนี้ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากช่องทางการติดตามไว้ก่อนนะครับ ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็น Channel Nattawut Puphet นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์คำว่าขอบคุณให้ด้วยนะ แล้วก็จะมี ไลน์ แอด แอท ณัฐวุฒิ แปดห้าสี่ นะครับ ก็กด follow ไว้ได้เลยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะ broadcast ให้ได้เรียนก่อน แล้วก็จะมีในส่วนของ Fanpage กับ Facebook ส่วนตัว อันนี้แฟนเพจนะครับ เป็นชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ เวลามีไลฟ์สดลงทะเบียนคอร์สหรือขาย ยู เอส บี ก็จะลงที่หน้าแฟนเพจนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเฟซส่วนตัวนะครับ เป็นชื่อภาษาไทยเฉยๆนะ แล้วก็วงเล็บชื่อภาษาอังกฤษ ก็สามารถมาตามได้ ใครอยากดูชีวิตส่วนตัวนะ เออ ก็เข้ามาติดตามกันได้ follow กันได้ แล้วก็กดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่อยากจะฝากเอาไว้เลยก็คือเรื่องของกลุ่ม คือตอนนี้ผมมีกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มฟรีนะครับ ชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้ อันเนี้ย search ได้ กดขอเข้าร่วมมาได้เลยนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเอาไว้พูดคุยนะครับ สอบถามปัญหาต่างๆนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวคือห้ามนะครับ ห้ามโพสต์ซื้อโพสต์ขายโดยเด็ดขาดนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม